สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปาก
เต๋าทีพูครับ
จอย ศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PS 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
พี่ณวัฒน์ออกมาฟาดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะเพราะว่าเล็งปั้นอาชีพหมอดูให้นักโทษเนี่ยสร้างรายได้ค่ะ
นะฮะจริงๆก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะกับพี่ณวัฒน์นะฮะนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
สำหรับณเดชน์คุกิมิยะเผยภาพนะเป็นภาพหลุดนะลงพุงยืนอยู่หน้ากระจกนะฮะชาวเน็ตก็เลยงงทั้งโซเชียลเลยว่าเอ้ยทำไมณเดชน์น้องณเดชน์หล่อๆทำไมปล่อยตัวซะจนกลายเป็นคุณลุงขนาดนี้ฮะ
อืม ค่ะ โอ้ ตายละ ค่ะส่วนคนนี้นะออกมาเมาส์แซ่บค่ะพี่พจน์อานนท์นะคะบอกว่ามีพระเอกดังเป็นสายเปย์นะแม่จ่ายเดือนละ20,000แล้วก็ไปกินแฟนคลับด้วย
จ่ายถูกไปไหมอ่ะ
ถูกไปเหรอ
เขาจ่ายกันเป็นแสน
อุ๊ยตายแล้วใครอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็ได้กันฟรี
อ้าว
จ่ายแค่ 20,000โอ้ยเสร็จตังค์
มีคนทำแบบนี้อีกเนาะ
เยอะแยะเขาได้กันฟรีเยอะแยะทั้งวงการบันเทิงอย่าให้แม่พูดถ้าแม่พูดเดี๋ยวเป็นประเด็นนะฮะ
อื ม ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวแม่ต้องพูด
ช่วงนี้คุณผู้ชมนะสนับสนุนโดยหลิงคอดี้นะฮะสารสกัดไม่ว่าจะเป็นส้มสีแดงนะฮะถั่งเช่าเห็ดหลินจือนะฮะ3สารสกัดนี่เขาบอกว่ากินแล้วดีจริงๆนะบำรุงสุขภาพนะฮะ
อ่า ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยยุคสมัยนี้เนี่ยในเรื่องของสุขภาพก็สำคัญนะฮะเพราะว่ามันมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลิงคอดี้ช่วยคุณได้แต่วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคุณต้องรีบโทรนะฮะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดอันนี้ไม่ได้พูดโปรโมทหรือไม่ได้พูดเล่นนะฮะของทั้งหมดจริงๆนะครับขายดีมากนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ หมดเร็วหมดไวจริงๆค่ะเพราะว่าวันนี้เขาจัดโปรสุดคุ้มให้เลยถ้าคุณรับไป2กระปุกลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะคะ 090-089-9994 ย้ำค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
นะคุณผู้ชมนะฮะการวงการบันเทิงไม่ยุ่งวงการนางงามไม่ยุ่งแล้วนะคะพี่ณวัฒน์ตอนนี้มายุ่งการเมืองเต็มตัวแล้วมั้งนะฮะเขาบอกพี่ณวัฒน์นะฟาดกลับนะรัฐมนตรียุติธรรมก็คือท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมัยก่อนสนิทกันนะฮะเพราะว่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเคยไปจัดที่ จังหวัดของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อ๋อเหรอ
จังหวัดสุโขทัยนะฮะ
อ๋อ
โดยพี่ณวัฒน์ก็เคยไปกินข้าวด้วยกันไปขอสปอนเซอร์นะฮะ
อ่า
ล่าสุดนะฮะพี่ณวัฒน์เขาบอกว่าฉะนะฮะที่คุณสมศักดิ์บอกว่าจะเล็งอาชีพหมอดูเนี่ยให้นักโทษเนี่ยสร้างรายได
<laughs> เพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยเขาบอกนะแม่ว่าการสร้างอาชีพให้กับนักโทษตอนนี้เนี่ยมันมีหลายอาชีพที่มันต้องลงทุนเยอะไงเขาก็เลยแนะนำว่าหมอดูไหมลงทุนน้อยมีไพ่สำรับแค่ไม่กี่สำรับก็สามารถทำเป็นอาชีพได้แล้วนะเขาก็เลยจะเพิ่มหลักสูตรนี้
โอ้ เหรอ จริงเหรอเฮ้ย มันไม่ใช่ได้จะเป็นทุกคนนะ
ใช่ไหมแม่
มันจะต้องมีญาณพิเศษ
อ๋อต้องมีเซนส์นะ
มีญาณเห็นผีเห็นคนทำแท้งเห็นวิญญาณเห็นนู่นเห็นนี่
ใช่ไหม ค่ะ อืม ไม่ใช่จะฝึกกันได้ใช่ไหม
มันไม่ได้นะมันจะได้เหรอหรืออาจจะได้ก็ได้เลยไปฟังท่านสมศักดิ์พูดว่ายังไงบ้าง
เออ ถ้าสมศักดิ์บอกว่าแค่มีไพ่แค่สองสำรับเนี่ยก็ลงทุนได้นะ
หมอดูหรือบ่อนคะ
<laughs> เขาบอกว่าสำรับไม่กี่บาทเอง 500บาทเอง
เหรอคะซื้อเซเว่นไงคะแล้วก็แจกแล้วก็ดูแล้วก็ ป๊อกเก้าป๊อกแปด
ไพ่เด็กก็บอกแม่
หรือไม่ก็เล่นในนี้นะคะดัมเม่
นี่เลยพี่ณวัฒน์ก็เลยออกมาโพสต์เกี่ยวกับข่าวนี้นะคะเพราะว่าคนพูดถึงกันเยอะมากเลยพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าท่านสมศักดิ์ครับอยากให้นักโทษเป็นหมอดูจริงๆเหรอครับไม่น่าเชื่อว่าท่านคิดได้ท่านยังไม่รู้อีกหรอครับว่าหมอดูมันคือธุรกิจความเชื่อปราศจากเหตุผลที่พิสูจน์ได้หมอดูคู่กับหมอเดาทุกของคนอื่นเนี่ยเอาไปเป็นทำเป็นเงินของตัวเองเสียเงินแบบไม่มีเหตุผลอยากให้ท่านเอาเวลาตรงนี้เนี่ยว่างๆไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการพิสูจน์สารเสพติดจะดีกว่านะครับ
อุ้ย
จะได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเอ๊ะมันเหมือนกับ
พี่ณวัฒน์ตบปากนะคะเมืองไทยไม่มีบ่อนเมืองไทยไม่มีการค้ายาเสพติดนะคะ
อุ๊ย เป็นเมืองพุทธเมืองที่สะอาด
เป็นเมืองพุทธเป็นเมืองตุ๊ดเท่านั้นนะคะไม่มียาเสพติดไม่มีบ่อนนะคะพี่ณวัฒน์พูดอย่างนี้เป็นพี่ณวัฒน์เนี่ย
อุ๊ยค่ะ
ไม่สมควรที่จะอยู่ในแผ่นดินนี้นะคะ
ไม่สมควรเนาะ
ไม่สมควรค่ะ
นี่ยังแวะไปแซะนี่เลยนะคุณอเนกด้วยนะแม่คุณอเนกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมบอกว่า
อเนกคือใครอ่ะ อ่า อ่า
ท่านคนนี้ก็กำลังมีโครงการเหมือนกันบอกว่าจะสร้างจรวดไปวิ่งเล่นรอบดวงจันทร์แล้วแหมผู้นำแต่ละกระทรวงสุดโต่งสุดขั้วจริงๆนะครับ
เออ ใช่เขาจะไปดวงจันทร์
เขาบอกว่าไทยเนี่ยอีก7 ปีข้างหน้าจะไปแล้วนะ
ไปดวงจันทร์นะฮะ
แม่เราจะไปได้แล้วหรอ
กูว่าเอายาต้านโควิดมาก่อน <laughs> เอาไหมกูก่อน กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอายาก่อนดีกว่าเนอะ
เอายาต้านโควิดเถอะที่ณวัฒน์เขาด่าก็ถูกแล้วล่ะค่ะเขากัดก็ถูกแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
เออ ค่ะ
มันอย่างเงี้ยเขาเป็นซะอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ คือคนจะเป็นหมอดูมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะฮะเดี๋ยวมันก็จะมีแบบว่าเห็นผีตาทิพย์
เออเออ
เอ็กซเรย์ได้ไหม
อุ้ย
<laughs> คุณพ่อ
ไม่แซวเหรอ
แซว แล้วเดี๋ยวคนก็จะเห็นอนาคตเห็นว่าคุณต้องไปทำแท้งคุณมีกรรมเพราะทำแท้ง คุณเห็นนู่นเห็นนี่เห็นโอบามาจะได้เป็นประธานาธิบดีโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
มันจะงมงายไปใช่ไหมแม่
มันจะกลายเป็นงมงายค่ะนะคะเอาไพ่เนี้ยนะคะไปทำอย่างอื่นนะคะ
อืมค่ะ 500นี่เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเลยนะ
เฮ้ยไพ่สำรับแล้วไม่ถึง500
ถูกกว่านั้นใช่ไหมแม่
ถูกกว่านั้นซื้อในเซเว่นถูก200กว่าบาท
อ๋อ <laughs> เซเว่นนี่เองเนาะใครก็เป็นหมอดูได้
เออ มันไม่ใช่ค่ะนะคะหมอดูมันไม่มันเต็มสนามหลวงจำได้ไหมมียุคนึงหมอดูนั่งเต็มส่นามหลวงเลยตอนที่สมัยก่อนที่เขาเปิดให้คนเข้าไปอ่ะ
อ๋อใช ค่ะ
แล้วก็เดากันสุดพลังเลยอ่ะ
แม่เคยลองไปตอนนั้นใช่ไหม
เคยผ่านแล้วเห็นเยอะแล้วก็
เห็นอะไรคะ
หมอดู
อ๋อ
แล้วก็ไม่ไปกลางวันไม่ได้ไปกลางคืน
เอาเหรอ นึกว่าไปกลางคืน
ไม่เคยไม่กล้าไปกลางคืนเพราะว่านี่มีคนเคยไปทำข่าวตอนกลางคืนนะแล้วเดินสนามหลวงในยุคหนึ่งนะ
เป็นไงแม่
โอ้โหคนเอาไม้ไล่ตีเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ลูกเพื่อนฉันเองอ่ะเขาไปทำข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแล้วก็มันต้องเดินแล้วก็
อ๋อแล้วทำไมโดนอ่ะ
หาที่จอดรถไม่ได้แล้วก็ต้องเดินลัดสนามหลวงไปอ่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็นางก็เป็นกระเทยไงเราก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อเรามีกระเทยคนเดียวในวงการบันเทิงเขาแต่งตัวโป๊ไงแล้วไปเดินดุมๆในสนามหลวงถือไม้อยู่
อ๋อ ค่ะ
แล้วลูกเด็กแถวไหน มันเห็นมันก็มันว่าผิดที่ไม่ใช่คนแถวนี้มันก็วิ่งไล่ตีไง
อ๋อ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  เอ้าไล่ตีเลย
โอ้วิ่งทั้งส้นสูงเลย
โอ้โห นักข่าวท่านหนึ่ง
นักข่าวท่านหนึ่งจกร
ค่ะไม่รู้เลยนะคะ
นะคะ จกรนะคะเคยไปเดินไม่ได้ไปขายนะคะไป
ไปทำข่าว
ทำข่าวบริเวณนั้นแล้วก็ต้องเดินตัดมาเพราะว่ารถจอดอีกที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะแม่
แล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่แล้วก็เดินมา
อ๋อเขาเข้าใจผิด
เจ้าถิ่นทุกมาขายแข่ง
เออ
ก็ไล่เอาไม้ไล่ตีวิ่งหนีเกือบตายร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลย
แย่งลูกค้า
เขาบอกว่าเนี่ยทำไมทุกคนมามองว่าหนูก็ต้องเป็นอาชีพอย่างนั้นหนูเป็นเหยี่ยวข่าวสาว
เขาสวยไงแม่
เหรอ
เอ้า
อ่ะจอมขวัญเหลาเพชรนะคุณผู้ชมเมื่อวานไปโผล่ที่ช่องเนชั่นเพื่อนโทรมาเล่าให้ฟังยังไงฮะ
ค่ะ แฟนคลับเนี่ยเขาช็อกกันแม่เพราะว่านี่เลยนะอยู่ดีๆเนี่ยก็มีนะคะพี่มิ้วกันนิกาเนี่ยเขาก็เป็นนักข่าวเนาะเขาเป็นนักข่าวนะคะที่ทางด้านของช่องเนชั่นทีวีและเขาเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับพี่จอมขวัญเนี่ยแหละค่ะก่อนเข้ารายการแล้วก็ออกมาโพสต์หลายคนก็เลยตกใจว่าเฮ้ยหรือว่าพี่จอมขวัญเนี่ยจะกลับไปซบอกที่รังเดิมก็คือช่องเนชั่นทีวีนั่นเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนชั่นเขาก็กำลังปรับในเรื่องของรูปแบบการทำงานแล้วก็หาผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่ๆรวมไปถึงผู้ประกาศข่าวที่มีฝีมือย้ายมาอยู่ที่ช่องเก่านะคะเพราะว่ามันก็มีข่าวว่าออกมาหลายคนก็เลยเดากันแม้ว่าไงน่าจะกลับไปไหม
ไม่แน่ใจถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าจะได้เหรอเพื่อนพูดนะไม่ได้ไปถามพูดนะพี่จอมขวัญ
ค่ะ
เพื่อนบอกว่ามันจะได้เหรอเพราะว่าอยู่ที่เนชั่นเนี่ยศัตรูก็เยอะ
อุ๊ย หมายถึงพี่จอมขวัญมีศัตรูด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ศัตรูเยอะ
อ๋อมีจดเก่าจดเดิมอื
จดเก่าเยอะแต่ก็ไม่แน่นะฮะแต่ก็ไม่แน่อาจจะกลับไปก็ได้เพราะว่าเพื่อนโทรมาบอกว่าจอมขวัญมาเนชั่นเมื่อวาน
ม อ๋อนั่นน่ะสิเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่ใจนะฮะ
โอ
เวลาเต๋าไปเนชั่นไปถ่ายรายการไม่เห็นใครบอกว่าฉันไปทำรายการไปทำอยู่เนชั่นบ้างเลย
้ เออใครก็ไปได้ใช่ไหม
ใช่ไหม ใครๆก็ไปได้เนชั่นน่ะก็มีรายการสดรายการอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ
อื ม อ่า
เอาเพจดังเตือนนะฮะนั่นเน็กนะตรวจโควิด -19 นะด้วยตัวเองอันตรายเหรอชี้อาจเกิดผลลบ
ลวงค่ะแม่
ผลลวงเหรอ
ใช่แม่คือคุณน้าเน็กเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้เขากังวลเนาะในเรื่องของโควิด -19 เขาก็เลยไปซื้อชุดตรวจนะเป็นอุปกรณ์ตรวจโควิด -19
แน่ใจว่าชุดตรวจโควิด -19 มันไม่ใช่ชุดตรวจวัดท้องไม่ท้อง
ทำไมมันเหมือนอะไรแม่ มันเหมือนที่ตรวจตั้งครรภ์ใช่ไหม
เออ ตรวจตั้งครรภ์
คือมันคล้ายๆกันนะแม่แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ตรวจโควิด-19 ด้วยตัวเองอะนะคะพี่นาเน็กเนี่ยเขาซื้อมาเอามาตรวจแล้วก็เอามาโพสต์ลงในเพจของตัวเองนะคะบอกว่าเนี่ยเขาซื้อชุดตรวจมาละปรากฏว่าไม่พบเชื้อนะคะแล้วก็มันขึ้นขีดที่ตัว C ก็หมายความว่ามันไม่พบเชื้อนั่นเองเขาก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ดีใจละไม่ติดเชื้อแล้วพี่ก็ซื้ออุปกรณ์นี้มาเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะให้น้องๆทีมงานของทางเพจของคุณนาเน็กเนี่ยให้ตรวจด้วยนะคะพอพี่นาเน็กลงไปแบบนี้ทำเอาเพจดังเนี่ยนะคะเข้ามาเตือนเลยก็คือเพจ Drama Addict เขาออกมาแชร์โพสต์ของพี่นันเน็กนะคะแล้วเขาก็ออกมาโพสต์บอกว่าเตือนภัยเลยว่าอย่าไปซื้อที่ตรวจแบบนี้มาตรวจเองมันเป็นอันตรายมากๆเพราะว่าทางอย.เนี่ยเขาก็ยังไม่มีการอนุมัตินะคะให้ขายกับประชาชนทั่วๆไปหลายตัวมันยังไม่มีความแม่นยำอาจจะเกิดผลบวกผลลบลวงได้หมายความว่าสมมุติว่าเราเนี่ยมีเชื้อผลมันอาจจะบอกว่าเราไม่มีเชื้อก็ได้ถ้าเกิดเราเอาไปตรวจแล้วเราคิดว่าเราไม่ติดทั้งๆที่เรามีเชื้อเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราสามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้นะคะ
อืม อ๋อ เออ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยชุดตรวจพวกนี้อย.เขาอนุมัติให้ขายกับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าสถานบริการทางการแพทย์เท่านั้นไม่มีการอนุญาตให้ประชาชนซื้อไปตรวจมั่วๆเองนะคะเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยความแม่นยำของมันยังไม่สูงพอถ้าเอาไปตรวจเองมันอันตรายด้วย
อืม มันต้องตรวจซ้ำมัน เวลาติดเนี่ยไม่ใช่ว่าติดแล้วเขาจะต้องนู้นนะเขาต้องตรวจอีกรอบหนึ่งนะเขาตรวจสองรอบ
ใช่แม่ หลายรอบเลย
ตรวจสองรอบนะฮะ
แล้วก็เห็นว่าก่อนหน้านั้นต้นปี
ดีนะคะซื้อเป็นเครื่องตรวจโควิด -19 ไม่ได้ไปซื้อที่ตรวจครรภ์ไป
ทำไม ไม่เกี่ยวสิแม่ไม่ได
เฮ้ยผลเป็นลบ
้
ฉันท้อง
อันนี้มโนแล้วเหรอวะ
ขึ้น 3 ขีดฉันท้อง
อย่างมาสคาร่าแม่ว่าเขาต้องซื้อมาตรวจไหมคะ
มาคาร่าไม่ต้องเพราะว่ามาคาร่าไม่มีมดลูก
อ้าวเหรอ
ไม่มีมดลูกตรวจยาก
ค่ะตรวจอะไรดีนะ
มาคาร่านี่ก็ตรวจสุขภาพจิต
อ๋อ
สุขภาพจิต
ก่อนเลยนะ
เพราะว่าเป็นคนสวยเซ็กซี่
อ๋อ เออเออ
คนสวยเซ็กซี่ต้องตรวจสุขภาพจิตนะฮะ
ค่ะ ใช่ไหมอืม
คุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณช่วงนี้นะสำหรับผลิตภัณฑ์ขายดีอันนี้พูดจริงๆขายดีมากนะฮะ
ค่ะ
ของไม่เหลือแล้วก็ต้องสั่งเพิ่มเลยนะฮะหลิงคอดี้คุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
วันนี้ค่ะรับไปเลย2กระปุกลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยนะคะ 090-089-9994 ย้ำค่ะ 090-089-9994
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าขอนำสีผมขอนำเทรนด์สีผมบ้างนะฮะแต้วนะฮะเปลี่ยนลุคนะฮะสุดเฟี้ยวเลยนะฮะหลังจากที่เพิ่งได้ฉายาจากวงการบันเทิงไปนะฮะจากนักข่าวไปนะฮะว่านาคีลอกคราบล่าสุดเธอลอกผมด้วยนะคะจะสีสวยขนาดไหนติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ